กราบทักทายสบายดีครับพ่อพี่น้อง FC ทุกท่าน มาติดตามตัวเลขกับพระอาจารย์สังครับผม FC กับหลายคนหลายท่านเนาะครับผมจะบอกว่าโอ้ยว่าเที่ยวไปตามเลขพระอาจารย์สังให้แน่ว่าจันเฮ็ดจังได้มาย่ำใดเพิ่นก็บ่ได้ฝันอยู่เนาะแต่ว่ามื้อนี้มาติดตามโค้งสุดท้ายครับผม วันที่31เนาะครับผมเนาะ ยามมื้อแรกวันที่31ได้ยินจากครูบาอาจารย์ว่าเพิ่นฝันแล้วว่าซั่น ฝันแล้วครับผมฝันแล้วได้สมใจอยากแล้วครับผมท่านผู้ชม เนาะครับผมเนาะไปหาครูบาอาจารย์ครับผม ไปหาอยู่หน้ากุฏิพระเนาะครับผม อย่าไปฟังมึงน้ำกันว่าจะได้เลขตัวใดเด็ดไปแบ่งปันให้พี่ให้น้อง สมกับ FC ถามหาอยู่บ่ <laughs> ว่าท่านมื้อนี้กะค่าเฮ็ดใดอยู่กะไปตามพระอาจารย์สังเนี่ยเด้อว่าโอ้ยจังไดเนาะใดก็ตายน้ำบ่ได้อาบ <laughs> กราบนมัสการครับพระอาจารย์กราบนมัสการครับ กราบนมัสการอีกครั้งหนึ่งครับผมพระอาจารย์
เจริญพร
โอ้ย FC ถามหาหลายอีหลีเลยครับผมไม่บอก <laughs> พอเที่ยงกับว่ามีโอกาสได้เดินทางมาแต่เว้นเนาะครับผมเนาะว่าสิมาเมื่อวานนี่ฝนก็ตกเบิดมื้อเนาะพระอาจารย์เมื่อวานนี่
สาธุ แม่นแม่นแม่นบ่ได้ไปไสคือกัน
มื้อนี้ครับผมพอดีใดตายใดอาบใดดูดน้ำก็เลยบ่ได้อาบน้ำเขาก็เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วก็ฟ้าอาบมาเลยครับผมนี่ก็จักฝนจักฟ้าขึ้นมาคือกันเด้แต่ว่าดีใจอยู่ครับผมลงรถมาพระอาจารย์เจ้าอาวาสเพิ่นว่าตอนนั้นพระอาจารย์สังเด้อว่าซั่นเพิ่นฝันอยู่ว่าซั่นโอ้ยดีใจยาวโลด มันสิได้ไปให้ FC เนาะครับผมเนาะฝันว่าจังไหนครับผมพระอาจารย์
ฝันเลขนี่นะเลยฝันว่ามันออก ความฝันว่ามันออกหั้นนะ
ครับ
เลขคู่
เลขครู
แม่น เลข33
33ตัวเก่าตัวนี้
แม่น <laughs> ซื้อไว้คือกัน
ตัวเดียวเห็นแขนเนาะค่ะ
<laughs> แม่นแค่นี่ล่ะซื้อไว้แต่33
33ตัวเดียวครับผมท่านผู้ชม เนี่ยอันพุ่มจะทีมันบ่มาบ้านหาพระอาจารย์อยู่บ่ครับผม
บ่
เพิ่นบ่มากระซิบมาหยังบ่
ผมจักมาหรือบ่มาดอกแต่ว่าฮู้แต่ว่า33
แต่ว่าเป็นเสียงเบา
<laughs> บอกว่าฝันว่าอันนี้33 มันออก
เป็นผู้ใดมาบอกครับผม
มันเป็นความฝันซื่อๆนี่ล่ะ
เป็นความฝัน
แม่น
ฝันคล้ายๆว่าเฮา พระอาจารย์ไปพ่อว่าเขาเจ้าว่าเลขมันออก33จังซี่บ่ครับผม
แม่น
คล้ายๆคนโศกันจังซี่บ่
บ่แล้วว่ามันออก33เลยนี่
ว่ามันออก33 เลย
<laughs> แม่น
ในความรู้สึกในความฝันนั่น
แม่น
โอ้ ครับผมท่านผู้ชม เฮ็ดจังไดเนาะสิได้3ตัวไปพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะคือได้แต่33แต่บัดนี้เนาะ
สามตัวตัวใดพระอาจารย์ใส่กัน
สามตัวบ่อันนี้ แต่ว่าอันนี้ก็สองตัวนี่ล่ะ
2ตัว33นี่แม่นบ่ครับ
แม่น
เด็กมากกับบ่มีบ่คะเนาะ
ก็นี่ล่ะ
มากขึ้นนี่ละติ <laughs> โทษเดี๋ยวแขนดีๆตัวนี้โอ
ตัวเดียวแขนเข่งๆ
้ย
ถ้าเอา3ตัวนี่ FC นี่คิดว่าจะเอาตัวไหนใส่ครับผม
แต่ว่าบอกไปก็มีแต่อยากหัวแต่ซื้อไว้ตองสาม
พระอาจารย์ซื้อไว้ตองสามเลยบ่ครับ โอ้ยครับผมท่านผู้ชม พระอาจารย์ซื้อไว้ตองสามว่าซั่น
ลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้ตองสามไว้กูไป
โอ้ย
โอ้เนาะ ก็เป็นตานายแต่เนาะพอดีเนาะ FC กล้าซื้อนำบ่เนาะ
เดี๋ยวว่านี่ล่ะ
เอาหนักๆโลดเด้อ FC
33ครับผมท่านผู้ชม ถ้าสามตัวพระอาจารย์เอาใส่333มาสั่นโอ้ย โอ้
33ตัวเลยบ่
แม่
แต่ว่าก็สามารถเป็นลอตเตอรี่ได้คือกันเป็นเลขท้ายสามตัวยังสี่ก็ได้
แม่
เลขท้ายเลขหน้าสามตัวยังสี่ก็ได้
เมื่อฟันแนวนี้ยังได้เกือบได้ลาวสี่ตัวอยู่
นั่น
ลาวออก89 76ซื้อ8977
เนาะ เกือบเนาะ
เกือบแต้มหนึ่งให้ว่า
แต่ว่าถ้าให้พอเที่ยงตีสามตัวพอเที่ยงกี่ตียังสีได้ครับผมท่านผู้ชม ครูบาอาจารย์นี่เพิ่นน้ำแปดเด้ ครูบาอาจารย์นี่น้ำแปด ส่วนตัวพอเที่ยงเด้อครับ ผมตีเพราะอาจารย์เพิ่นก็ว่าในความฝันนั่นล่ะมันก็เป็นความรู้สึกของเพิ่นว่าเลขมันออก33แม่นบ่ครับผมพระอาจารย์
แม่นแม่น
บ่แม่นว่าคนโศกกันบ่แม่นว่ามีผู้ใดมาบอกบ่คืองวดที่ผ่านมานะครับผมงวดที่ผ่านมาเป็นจะเป็นภูมิเจ้าที่ล่ะเพิ่นมาว่าเพิ่นอยู่นี่เป็นภูมิเจ้าที่ที่ดีครับ ผมปู่สามารถเนาะครับผมเนาะอยู่นี่เพิ่นมาก็สิบอก895ครับผมงวดที่ผ่านมา895มันออก865ถ้า FC ท่านใดกลับหัวคงจะมีโชคมีดวงอยู่ครับ แต่ว่างวดนี้มันเป็นในความรู้สึกของพระอาจารย์เองครับ ผมในความฝันก็ได้ว่าเลขมันออก33ว่าซั่น แม่นบ่ครับผมมันลักษณะนี้เลยแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นคืองวด 91หั่นล่ะ
โอ้มันเป็นจังซั่นเลยบ่ครับ มันแบบว่าบ่
แต่ก็บ่มีมักตัวอื่นอีกหั้นนะ
โอ้มักตัวเดียวเลย
แม่น
33นี่แล้วก็333 โอ้ย บ่เที่ยงก็
พอเที่ยงเลข3เป็นเลข8ก็ได้เด้
แต่ว่าอันนั้นพอเที่ยงก็เลยสิตีให้เป็น 833 833ด้วยครับท่านผู้ชม
เอา 88
แต่ว่า333มันจะเขียนให้นำอยู่
88ไปนำแน่
833บ่เลย88มันจะใส่เนาะ
เอาก็เลข 3 หัวเป็น
ของเพิ่นซ้ำนี่ 833 เนี่ยของพระอาจารย์เพิ่น33อยู่แล้ว
8 นี่เด้อ
แม่น
สิไปตีเนื้อเพิ่นจังไดเนาะ
ใส่ตัวใดเอาโลด
แต่ว่าเพิ่นพระอาจารย์เพิ่นซื้อไว้นั่นก็คือ333เด้อครับผมท่านผู้ชม ลองเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมเนาะ นี่ เลขมีเท่านี้แหละครับผม 833นี่พ่อเที่ยงเป็นคนตีให้ครับผม833พ่อเที่ยงตีให้พระอาจารย์สังเพิ่นตีเป็น333เพิ่นบ่ได้ตี333หรอกครับเพิ่นก็ตี33 2ตัวเท่านั้นล่ะแต่ว่ามันอาจจะมีลอตเตอรี่เขาเจ้าเอามาขายมี33ตัวนะเพิ่นก็เลยเก็บไว้แม่นบ่ครับผมอาจารย์ <laughs> มันก็ต้องเป็นจังซี่แหละเนาะ ถ้าบ่มีก็สิบ่ได้ค่อยคว้าหากระดอกแม่นบ่ครับแต่ว่ามันเพิ่นมี333ก็เลยเอาลองเก็บไว้
แต่ว่าก็33หั่นล่ะซื้อไว้
ตัวเด็ดๆมันก็คือ33นี่แหละครับท่านผู้ชมแต่พอเที่ยงนี่ตีให้เป็น833ลองเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมเด้อ ลองเบิ่งครับผมเพราะว่าครูบาอาจารย์ในความรู้สึกของเพิ่นในความฝันพระกับน้ำ8ครับผมก็ลอง8338น้ำแน่กลับหัวกลับหางน้ำแน่เนาะเพราะว่าบางคนก็ว่า8กับ3ตัวเดียวกันอยู่ได้บางคนเพิ่นว่าจังซี่เนาะพอเที่ยงถึงว่าตีให้เป็น833ไผมาก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมตัดเอาเนาะครับผมเนาะ จักสิว่าจังไดล่ะครับผมในเมื่อภูมิเจ้าที่เพิ่นบ่มาหาเพิ่นก็เป็นแต่แค่ความฝันซื่อๆพอเที่ยงก็มาติดตามให้แล้ว ถึง FC ถึงว่าพอเที่ยงอยู่เรื่อยว่าเป็นหยังบ่ไปติดตามตัวเลขกับพระอาจารย์สังแน่มากเพิ่นก็บ่ฝันก็จักสิว่าจังไดเนาะครับผมเนาะ
มันเหลือมากมานี่ละแต่ว่านี่ได้แล้วพูดได้มาละ ช่วงต้นๆพุ่นละ ช่วงที่ว่าไอ้ โยมมาที่ทำอิฐหั้นนะ
ครับผมมาแล้วกลับไปนะบ่ครับ
แม่น มันบ่แน่ใจ ก็นึกว่ามันสิมีตัวใดมันมาอีกมันก็บ่มีมา
ก็มีตัวเดียวนี่
แม่น มันก็มีมาตัวเดียว
เลขหางเดียว
มีมาตัวเดียว ถ้าสิบอกแต่ช่วงนั้นก็ย้านบ่มั่นใจ
แม่นเพราะมันยังเร็วโพด
เพื่อว่าไกลๆมือมากพอจะมีตัวอื่นมาสอดแทรกพอได้บอกว่ามันตัวนี้ตัวนี้พอได้เรียงใส่กันแม่นบ่ครับผม
แม่น แม่นแม่น
แต่ว่ามันบ่มีแล้ว
บ่มี
มันก็เห็นเท่านี้ เอาลองเบิ่งครับผมท่านใดชื่นชอบเนาะครับผมเนาะ833333ครับผมตัดเลนก็คือ33แล้วก็8338บ่หลายเด้ครับผมท่านผู้ชมถึงบ่เที่ยงจับได้อีกตัวหนึงก็ถือว่าเป็นเลขบ่หลายครับ8338 33เท่านี้ ตัดจังได๋ก็ได้แค่นี้ครับผมเลข3ตัวเนาะ ไผมากลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมนี่ครับผม
อาจจะเป็นรางวัลก็ได้เนาะที่หนึ่ง
บ่แน่ได้เนาะ
ท้ายเป็นสามตัว
อาจเป็นไปได้ได้เนาะ
แตกสามตัวนี่โอ้ย
ออก833หรือว่า333ของพระอาจารย์ดีๆห้วย แต่สิว่าจะได้เคยเห็นอยู่เทื่อหนึงแต่ว่าโดนแล้วพอยังจำได้อยู่333นี่เคยเห็นตั้งแต่สมัยอยู่ในบ้านดูอยู่ในเมือง ตอนนั้น
ตองสองยังออกอยู่เนาะ
ครับออกคือกันเอาไผมากลองแคปหน้าจอเบิ่งเนาะครับผมเนาะพระเจ้ากับมาติดตามให้ได้เด้อครับผมท่านผู้ชม
ก็หน่อย
พระอาจารย์จอยเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฝันงวดนี้บ่ฝันบ่จังได๋ก็บ่ได้เงียบกิ๊บว่าซั่น
มีดฟากันมีดยังว่า
อ่ะสุดท้ายทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมท่านผู้ชม
สาธุเจริญพรเด้
ครับกราบลาครับผมพระอาจารย์
อญาติโยม
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของพระอาจารย์สังประจำของงวดวันที่1กันยายน2568เนาะครับผมเนาะ2568โอ้เพิ่นว่าตามจริงฝันแต่ตอนที่ช่วงพอเที่ยงมาครั้งแรกแต่ว่าบ่มั่นใจ เพราะเลขตัวนี้มันบ่ค่อยมั่นใจเพิ่นว่าแต่ว่าก็รอๆอีกเพิ่นประมาณนี้สินะครับผมถ้ารอเบิ่งจนว่าใกล้จะออกถึงว่าจะบอกพอเที่ยงแต่ปรากฏว่ารอไปรอมาก็ยังเป็นเลขตัวเก่าคือเก่าครับผมท่านผู้ชม33 33เลขตัวเดียวหางเดียวแข็งๆเข่งๆแบบบ่ต้องกลับครับผมถ้า3ตัวนี่พอเที่ยงว่าโอ้ เพิ่นเป็นน้ำพระเนาะครับผมพระก็ต้องน้ำ8เอา833ใส่อย่างสีเนาะครับผมเนาะหรือว่าจะเอาตามพระของครูบาอาจารย์ใส่ก็ได้บ่เป็นหยังครับผม333 833ใครมากลองพิจารณาเบิ่งครับผมท่านผู้ชมผู้ชมท่าน ถ้ามากะลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะพระเจ้าเองก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางครับผมแนวทางของฉลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าแนวทางของงวดวันที่1กันยายน2568ครับผมบ่แน่เด้อครับผมงวด91เพิ่นก็ฝันในลักษณะนี้ล่ะฝันตั้งแต่ ต้นวิกจนฮอดท้ายวิกกักเลยออก91ตัวเดียวเข่งๆงวดนี้333พอเที่ยงแปลให้เป็น833เนาะครับผมเนาะอ่ะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับผมก็มาติดตามให้แล้วว่าอาจารย์มีความฝันเท่านี้ก็ได้เท่านี้แหละครับผมไปแบ่งปันให้พี่น้องเนาะให้ทุกท่านโชคดีโชคดีมีตังใช้กันทุกๆคนนะครับสุดท้ายนี้พระเที่ยงคมกาขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพระเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของใส่ขาดใส่ขายสีพึ่งน้องช้างแม่บูชาไปแล้วขายของดีดีครับผมกลับมาบูชาให้ลูกหญิงเนาะครับผมเนาะพอได้ไปใส่ขาดใส่ขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผม
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขายเคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือหนองสร้าง สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับเหมือนนั้น <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ทายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมีอยู่กินสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา